อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำเช่นไร
เฮ้ยจอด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 
ถึงแล้วเหรอ
จอดจอด มึงเห็นซอยข้างหน้าปะ
ดูแลตัวเองไว้เพื่อน โชคดี
อืม
เจอกัน
เจอกันเว้ย
เจอกัน
อยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่มี ไหนวะ
เฮ้ย มึงอยากได้ของปะ
ของอะไรของพวกมึงวะ
กูมีตกครึ่งกิโลอ่ะ มึงสนใจปะ
แล้วมันเท่าไหร่วะ
เป็นแสนอะ
เออ คือตอนนี้กูไม่มีเงินอะ เอาเบอร์พวกมึงมาดีกว่า กูขอหาเงินวันหนึ่ง เดี๋ยวกูโทรไป
มึงเอาเบอร์มึงมาดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กูโทรไปเอง
เออนอนก็ได้ อ่ะ โทรมาด้วยแล้วกัน
โอเค
เฮ้ยพวกมึงกูว่าพรุ่งนี้ซ้อมเพิ่มอีกสักชั่วโมงดีไหมวะ
ก็ดีนะพี่
เออมันใกล้ประกวดแล้วอ่ะ งั้นพรุ่งนี้มากันเร็วหน่อยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้พวกกูสองคนกลับก่อน เจอกันไหม
เจอกันครับ
ตาล เดี๋ยวเราไปร้านหมูกระทะกันไปด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรวันนี้เราต้องกลับบ้าน
โอ้ล่ะ
วันนี้แม่เราอยู่คนเดียวอ่ะขอไม่ไปแล้วกัน
เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน
เติร์ก ไปก่อนนะ
เสร็จหรือยังพ่อหนุ่ม
อืมเสร็จละ
เธอนั้นคือดวงดาวที่ประกายอยู่ บนฟ้ายามค่ำคืนแต่ฉัน นั้นคือพื้นดิน ไร้ซึ่งทุกสิ่ง ที่มาเทียบเธอได้ ฝัน เห็นหน้าเธอ ในฝัน นั้นเราได้รักกัน ความจริงได้แต่เพียงหวังว่าเธอจะมองหันมาสักหน่อย ยอมปล่อยให้ใจที่เลื่อนลอยต้องเสียใจ เมื่อเธอนั้นมีเขาอยู่ ทนเก็บไว้ ฉันคง ต้องทนเก็บไว้ เธอทำให้หัวใจ ฉันมันโรยแรง เมื่อเห็นเธอคลอเคลียอยู่กับเขา คนที่เอาใจ คนที่คอยห่วง ส่วนฉันไม่มีสิทธิ์ได้แต่คิดถึงหน้าเธอ ได้แต่เพ้อ ว่าเราได้รักกัน ความจริงได้แต่เพียงหวังว่าเธอจะมองหันมาสักหน่อย ยอมปล่อยให้ใจที่เลื่อนลอยต้องเสียใจ เมื่อเธอนั้นมีเขาอยู่ ยังคงเป็นเธอที่ฉันหลงละเมอ ในใจอยากมีเธอไว้ข้างกายเพื่อให้หัวใจที่อ้างว้างได้มีชีวิตครั้งใหม่ ขอเพียงเท่านี้ได้ไหมแค่มีเธอ
เอม เอม เอม
เป็นไงครับเสี่ย ผมบอกแล้วว่าเด็กๆจากผมอ่ะคุณภาพทุกคน อาจจะแพงไปนิด แต่ผมรับรองเลยว่าไม่ใช่เด็กอ่างแน่นอน อ๋อได้สิครับ ถ้าเสี่ยอยากได้เป็นรายเดือนนะนะเดี๋ยวผมจัดรูปเด็ดๆกับราคาไปให้เลย ฮะ น้องเอมาเหรอครับ คนนี้ ไม่ได้จริงครับเสี่ย เสี่ยตัดใจซะเถอะ คือ ผมลืมเอารูปออกอะครับ ขอโทษจริงนะครับเสี่ย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเสี่ยพอดีน้องดาวเขามาหา อ๋อได้สิครับเสี่ย นี่เสี่ยเอ็มเขาฝากความคิดถึงมาหาดาวด้วยนะ
คิดถึงไม่จริงอะสิ ไม่เห็นเรียกหนูอีกเลย
เออว่าแต่ดาวมีธุระอะไรกับพี่ป่ะ
แม็กเลิกกับเอมแล้วค่ะ พี่เตรียมหาหนุ่มหล่อๆ โปรไฟล์ดีๆ สักคนมาดามใจน้องเอมได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอน มาม่าอร่อย
แม็ก พร้อมยังเนี่ย
เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงเองนะ ไม่ต้องทอนนะครับ งั้นเดี๋ยวให้พี่ไปส่งไหมครับ
จะดีเหรอคะ
ดีสิครับ
เป็นไงวะ
ผมไม่เคยพลาด
ให้มันสำเร็จอย่างที่พูดนะเว้ย
อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำเช่นไร